ไอ้เมียน
ทำไมนั่งหันหลัง
ไอ้เมียนหนุ่มแถวนี้มันดุนะจะบอกให้
อยากจะไปเจอชีพ
ก็เป็นห่วงนะเนี่ย
ทำไมมึงกลับเรือหักหัวแบบนั้น
คนบางน้อยน่ะเอาตัวไปก่อน
แม่งชอบกลับลำ
มีการเอาตูดไปก่อน
เออ ถ้าเราบอกนี่ถ้าเราเล่าเรื่องอะไรไปนะ ให้ไปเล่าให้ถูกนะเล่าผิดเรื่องหมด กลับลำหมดแล้ว
มันเป็นอย่างนี้นี่แหละมันถึงกลับลำ
อ๋อ
เองลงมาข้าลงแน่เองดูนั่นแหละ
เนี่ยเขาว่าวันเนี้ย โอ้แม่งามเรือพายเรือเก็บเห็ด
แชะ
ที่นั่งขอบสะพาน
ถ่ายแล้ว
คอยเช็ดเอาเฮล
เอาเอวเอว
พอเที่ยวกระดันส่งฝั่งโน้นเลย
เอาไปเจอเชะเอิงเลยเชะเอิงเลยเอ้า
เอาเฮลเฮล โอ้แม่งามเหลือพายเรือไปเที่ยวไหนพี่อยากเจอสามวัยมาต้อง8 ปีเฮ้ยเอาเอาเฮลเฮล
เที่ยวนี่มันไล่อะไรวะเนี่ย
ไล่แห้ว เอา เอาไป
ดูนี่มันจะกลับ
ไปสามเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปสามเลยเหรอเนี่ย
เอาพายให้ดีนะแม่คุณเอาพายให้ดีนะแม่คุณเดี๋ยวไอ้หนุ่มจะพาฉุดลงน้ำเอ้ยเอาเฮลเฮล
กระดานมันหลุด
เรียนนั่งขนาด ไปวันรู้สึกจะกลัว
มันเที่ยวขอบเรือไว้
ไอ้วันก็รู้ไอ้วันกลัวแล้วไอ้วันกลัวแล้วดูหน้ามันรู้
ถ้าเราเป็นไอ้หนุ่มอยู่แถวนี้นะมาเจอสามสาวพายเรือนะมาตะโค
กูจะไปโคง
รับรองเที่ยวไปสุพรรณแง่ๆเลยนะ
โอ้โหโน่นเลย แม่
เรือมันมีตะกรุด
ไปทางนู้นนี่
คนเกาะไปทั้งสองข้างเลย
เนี่ยไปทางซ้ายเลยไปทางซ้าย
กูดข้างหลังอ่ะ
พายไปทางซ้าย
อ๋อ ไอ้หางเสือ
พอแล้วเหรอ
เหรอตะกรุดเหรอ
แม่จ่อยแล้วตะลันลงบุ๋มลงไปข้างล่างเลยจม
พอแล้ว
เหรอ แล้วตะลันงมไหม
ไม่งมดิปล่อยแล้วตะเกียกตะกายขึ้นมาเอง
พี่
ไอ้ตาสาว
เรียก
จับ
จับจับ
พี่แฝงเวียน
เสียงเองเนี่ยจับ
พี่ไปวันหน้าเบ้เบ้ไงวะนะ
จับจับหน้าไม่ดีเลยนะคนกลางหน้าไม่ดีเลย
เดี๋ยวทาน
หน้าไม่ดีเลย
พี่เมียนหงายท้อง
คุณถ่ายรูปให้แม่เวียนหน่อยสิ
จ้าจ้าจ้า
เอาคนสวย